พี่น้องเอ๋ย เดินไปแมคโคร เดินไปซื้อกับข้าวที่แมคโคร ตอนเย็น ตรงนี้มันอยู่ใกล้แมคโครนะทุกคน นู่นแมคโครอยู่ฝั่งนู้น เห็นแมคโครปะ เดินไปซื้อกับข้าว แมคโครหมูมันถูก เสียงดัง รถเสียงดังมากเลย ไปซื้อกับข้าวมาไว้ทำกับข้าวกิน เห็นแมคโครปะ ห้องอยู่ตรงนู้น อยู่ไม่ไกลแมคโคร อยู่คนละฝั่ง เดินขึ้นสะพานลอยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นู่น เห็นไหมแมคโคร แมคโครจรัญสนิทวงศ์ มีเคยผ่านมีใคร เคยผ่านมาแถวนี้ไหม เป็นแมคโครที่ใหญ่อยู่นะ เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ ของก็ถูกด้วย แต่แรกๆมันจะมีตลาดอยู่ตรงนู้น แต่ว่าตอนนี้เขาตลาดเขาเขาย้ายแล้ว แต่ว่าแมคโครเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ย้ายมันหมดสัญญาเช่าแล้ว ย้ายไปอยู่ไกลแล้วก็ไม่มีที่ซื้อแล้วไปตลาดอย่างเดียว มาซื้อแม็คโครก็ของถูกหน่อย ถ้าซื้อตลาดก็ได้หน่อยเดียวหมูอะ เป็นร้อย ร้อยกว่าก็ได้นิดเดียว ซื้อแม็คโครร้อยหนึ่งก็ได้เยอะ ก็เลย ก็เลยชอบมาซื้อแม็คโคร เรียกใคร
โทรหาเลย
แตนแตนแตนถึงแล้ว ถึงแมคโครแล้วทุกคน ถึงแล้วก็เดินขึ้นข้างบน วันวันหนึ่งไปหลายที่มาก ไปนู่นไปนี่ไปนั่น เดี๋ยวไปเดินซื้อของก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ดูแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย